อนที่ 17 ระดับ 2 ซ่า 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 ในทะเลป่าวอไหหวังเสียนอว่ายข้างๆปลาตาเดียวและจับพวกมันขือนอมา แต่ละตัวสกัดพลังงานมังกรได้1สกัดพลังงานมังกรได้3สำเร็จจอแล้วได้พลังงานมังกรครบ 1,000 แล้วพัฒนาเป็นมังกรศักดิ์สิทธิ์ระดับ2หลังจากที่หวังเสียนอกลืนปลาตาเดียว 2-3 ตัวการแจ้งเตือนของระบบก็ดังคือนอในใจของเขาหวังเสียนอก็รู้สึกถึงพลังอันมหาศาลของเขาวิ่งพล่านทั่วร่างกายของเขา เปริยะ เพรีย กระดูกทั่วทางร่างกายของเขาเปล่งเสียงที่คมชัดร่างมังกรยาวจากเดิม 40 เซนติเมตรยาวคือนอทันทีประมาณ 1 เมตรถึงตอนนี้ร่างกายของหวังเสียนอก็เปล่งแสงสีทองออกมาพลังอันยิ่งใหญ่หมุนวนในทะเลรอบๆตัวเขา ฉันก้าวไปสู่ระดับ2แล้วหวังเสียนอดีใจอย่างที่สุดจนอยากลุกขือนอเต้นชูมือขือนอแล้วหมุนหมุนชูมือขือนอโบกไปมาทุกส่วนรวมถึงกระดูกในร่างกายของเขาได้รับการปรับปรุงอย่างมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งกรงเล็บของเขามันเต็มไปด้วยพลังและมีแสงเรืองๆออกมาโฮกกบกบกรรอรอรอ นำทะเลรอบตัวกระเพื่อมสั่นไหวขณะที่เกิดเสียงคำรามของมังกรฉันแข็งแกร่งคือนออย่างน้อย10 เท่าหวังเสียนอรู้สึกถึงพลังอันยิ่งใหญ่ภายในร่างกายของเขาเขากำกรงเล็บของเขาและฟาดไปที่หินก้อนใหญ่ตรงหน้าเขา ตูมมอมอ ด้วยการตวัดกรงเล็บแบบธรรมดาหวังเสียนอสามารถทำลายหินก้อนใหญ่ที่แข็งแรงได้อย่างง่ายดาย ฉันมีพลังและความแข็งแกร่งมากขือนอแล้วแม้ว่าฉันจะยังไม่ได้รับเวทมหาอำนาจและพลังแห่งธาตุแต่ถ้าฉันมีพลังงานมังกรเพียงพอที่จะฝึกฝนพลังอำนาจของฉันจะเติบโตยิ่งขือนอมังกรศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายก็เป็นเช่นเดียวกันกับเขาเมื่อเพิ่งเริ่มฝึกฝนทักษะการเปลี่ยนแปลงมังกรศักดิ์สิทธิ์ มหาอำนาจและพลังพิเศษก็คือสิ่งอำนาจที่เหนือธรรมชาติเช่นกระแสน้ำ น้ำแข็ง เปลวไฟ สายฟ้าและอื่นๆเขาสามารถกางกรงเล็บของเขาให้ยาวขือนอได้ด้วยพลังงานมังกรในขณะที่พลังพิเศษจำเป็นต้องใช้พลังงานและร่างกายที่มากขือนอถึงอย่างนั้นเขาก็ยังได้รับเทคนิคการฝึกฝนต่างๆเช่นการพ่นไฟและน้ำและการสร้างกระแสไฟฟ้าและอื่นๆสิ่งเหล่านี้จำเป็นต้องใช้พลังงานมังกรสำหรับการอัปเกรดปัจจุบันหวังเสียนอครอบครองเฉพาะร่างกายของมังกรศักดิ์สิทธิ์ยังไม่รวมถึงอำนาจพลังพิเศษ แต่อย่างไรก็ตามเฉพาะกายภาพของมังกรก็มีความน่ากลัวมากพออยู่แล้ว ตอนนี้ฉันอยู่ที่ขั้น2แต่พลังและความแข็งแกร่งยังมีมากกว่าก่อนที่ฉันจะได้รับการเปลี่ยนแปลงระดับแรกมากมายขนาดนี้เมื่อฉันได้รับการแปลงมังกรระดับ9สวรรค์นั่นหมายความว่าฉันคงจะสามารถท่องไปทั่วทางจักรวาลได้งั้นสินะ หวังเสียนอรู้สึกคลั่งไคล้ดีใจอย่างยิ่งเขาว่ายเข้าหาหอยทะเลสู้งออยู่ไม่ไกลจากเขาและเตือนเด็กสาวให้ฝึกฝนอย่างขยันขันแข็งก่อนที่เขาจะมุ่งหน้ากลับไปที่ชายฝั่ง ท้องฟ้าค่อยๆมืดลงความเร็วในการเพิ่มระดับของเขานั้นถือว่าเร็วมากเนื่องจากเขาได้เลื่อนระดับหอนั่งงอภายในหอนั่งงอวัน แต่มันจะต้องใช้ 10,000 คะแนนของพลังงานมังกรในการเลื่อนไปสู่ระดับที่3ต่อจากนั้นความก้าวหน้าแต่ละระดับคงต้องการพลังงานมังกรเพิ่มคือนอมากกว่าเดิมคอรังละ10 เท่า การเลื่อนระดับในระยะแรกคงจะรวดเร็ว แต่จะยากคือนอเมื่อก้าวไปสู่ระยะต่อๆไป หลังจากความก้าวหน้าถึงระดับที่2ความเร็วของเขาเร็วมากจนสามารถว่ายได้ 15 เมตรต่อวินาที นั่นเป็นความเร็วที่เร็วกว่าปลาหลายๆชนิด มังกรเกิดมาเพื่อเป็นราชันเจ้าผู้ปกครอง หวังเสียนอว่ายไปที่ชายฝั่งระหว่างทางเขาจับกุ้งมังกรและปูขนติดมือกลับมาด้วยกุ้งมังกร2ตัวน้ำหนักประมาณ 1.5 กิโลกรัมและปูขน6ตัวขนาดใหญ่ ซูมมอซ่า หวังเสียนอใส่เสื้อผ้าของเขาทันทีหลังจากที่เขากระโดดพุ่งขืนอจากมาทะเลเขายิ้มเมื่อมองไปที่ไข่มุกกุ้งมังกรและปูขนในมือของเขาหลังจากสวมเสื้อผ้าแล้วเขาก็มุ่งหน้าขืนอไปทางริมโขดหินฟูบอบอ หวังเสียนอก้าวกระโดดอย่างนุ่มนวลไปยังอีกฝั่งทันทีในขณะที่เขากระโดดนั้นเขาโดดสูงจากพื้นถึง4 เมตรแอร์คอนกิโลกรัม ไฟอูนอผงแหลกละเอียดคามือจากหินที่เขาหยิบคือนอมาจากพื้นแล้วลองบดมันดู ว่าตอนนี้ฉันชักจะแข็งแกร่งเกินไปแล้วฮ่าฮ่าฮ่าหวังเสียนอตื่นเต้นเขานำกระเป๋อาที่นำมาด้วยแพ็คกุ้งมังกรและปูขนเก็บไปก่อนที่เขาจะเดินไปทางเข้ารีสอร์ทที่อยู่ไม่ไกลจากที่นี่นักเนื่องจากความกังวลเรื่องความปลอดภัยของรถเขาจอดมอเตอร์ไซค์ฮาร์เลย์ของเขาไว้ที่นั่นบรูมมอมอมอหวังเสียนอขี่มอเตอร์ไซค์ของเขาหลังจากวางกระเป๋อาแพ็คไว้ในกระเป๋อาห้อยข้างของรถหลังจากนั้นไม่นานเขาก็บิดคันเร่งและมุ่งหน้ากลับไปมหาลัย ปฏิกิริยาและสายตาของฉันดีคือนออย่างมากหลังจากก้าวไปสู่ระดับ2หวังเสียนอตาของเขาหรี่แคบลงเล็กน้อยเมื่อเขากำลังคิดอะไรบางอย่างไปขณะกำลังขี่มอเตอร์ไซค์ ความเร็วที่เขาขี่ตอนนี้มันถือว่าเสียของมากสำหรับรถจักรยานยนต์ดัดแปลงคันนี้ หลังจากการปรับเปลี่ยนมูลค่าหลายล้านหยวนความเร็วของรถจักรยานยนต์ฮาร์เลย์คันนี้สูงไปถึงระดับที่น่ากลัวความเร็วสูงสุดของฮาร์เลย์คือ 397 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเมื่อทำการเปรียบเทียบความเร็วสูงสุดของบูกันติเวลอนด้วยราคาเริ่มต้นที่มากกว่า 20 ล้านความเร็วเพียง 405 กิโลเมตรต่อชั่วโมงรถดัดแปลงคันนี้เร็วมาก ความสามารถในการเร่งความเร็วนั้นเร็วกว่ารถสปอร์ตอย่างมากเมื่อพิจารณาถึงประสิทธิภาพของฮาร์เลย์คันนี้รถสปอร์ตที่มีมูลค่าไม่กี่ล้านต่อคันนั้นเทียบไม่ได้เลย ลองทดสอบความเร็วสูงสุดของมอเตอร์ไซค์คันนี้ดูหวังเสียนออยากลองดูในอดีตการที่จะทำให้ชีวิตและพันธุกรรมของเขาสิ้นสุดลงโดยยังไม่ได้สืบทอดยีนนั้นเขาไม่เคยคิดจะลองแต่ตอนนี้ความแข็งแกร่งของหวังเสียนอได้รับการปรับปรุงอย่างมากแม้ว่าเขาจะเดินทางด้วยความเร็ว200 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเขาก็สามารถรับประกันความปลอดภัยของตัวเองได้หากเกิดอุบัติเหตุนอกจากนี้ด้วยความเร็วและปฏิกิริยาของเขาในปัจจุบันเขาจะค่อนข้างปลอดภัย ถนนใกล้กับทะเลนั้นค่อนข้างห่างไกลจากความแออัดบนท้องถนนรถบนถนนจึงมีน้อยมาก หวังเสียนอเริ่มเปลี่ยนเกียร์และบิดคันเร่งอย่างแรงอูมอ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 ฟ้าวอวอ เครื่องยนต์ของรถจักรยานยนต์ระเบิดเสียงดังสนั่น มุมปากของหวังเสียนอยกยิ้มขือนอเล็กน้อยเมื่อเขาดูมาตรวัดความเร็ว ภายใน 5 วินาทีความเร็วจะเพิ่มขือนอเป็น100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงและในไม่ช้ามันก็จะพุ่งขือนอถึง 180 ความเร็วที่ 180 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั้นน่ากลัวเพราะต้นไม้ในแต่ละด้านกำลังเคลื่อนที่ไปข้างหลังด้วยความเร็วที่น่ากลัว รู้สึกดีจริงดีจริงไม่น่าแปลกใจที่หลายคนแสวงหาความตื่นเต้นจากความเร็วสูงสุดจนถึงระดับที่ทำให้เสียชีวิตไป ด้วยการที่เขาสวมหมวกกันน็อกหวังเสียนอก็ก้มหน้าก้มตาอยู่ในรถขับขี่มอเตอร์ไซค์ของเขาด้วยอารมณ์ที่ร่าเริงบรูมมอมอบรูมมอมอ จากนั้นหวังเสียนอก็ได้ยินเสียงเครื่องยนต์ดังสะท้านมาจากด้านหลังซุยยอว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 อ รถสปอร์ตสองคันแซงผ่านมอเตอร์ไซค์ของเขาเหมือนภูตผีอ้อความเร็วของพวกเขาต้องอย่างน้อย200 กิโลเมตรต่อชั่วโมงหวังเสียนอตกตะลึงเล็กน้อยขณะที่เขาดูรถสปอร์ตแซงเขาไปแต่เขาก็ไม่ได้คิดจะไล่ตามพวกเขาไปมันไม่เกี่ยวกับเขา หวังเสียนอลดความเร็วของเขาลงเหลือ70 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก่อนจะเลี้ยวอที่ทางแยกข้างหน้า เมื่อเขาเลี้ยวอเขาเห็นรถสปอร์ต3คันเรียงกันเป็นแถวตรงอย่างเป็นระเบียบดูเหมือนว่าพวกเขากำลังเตรียมตัวสำหรับการแข่งขันกันรอบใหม่ การปรากฏตัวของหวังเสียนอดึงดูดความสนใจจากรถสปอร์ต3คันในทันทีรถทั้ง3คันมีเฟอร์รารี่ แลมโบกินีออเวนเทอร์ดอร์และมาเซราติ เฮ้คุณลุงมาแข่งกันไหม เด็กสาวคนหอนั่งงอโผล่หน้าออกมาจากกระจกรถมาเซราตีเธอยกคางขือนอเล็กน้อยและมองดูที่หวังเสียนอในแบบยั่วยุ ใช่แล้วทักษะการขับขี่ของคุณดูดีมากมาสนุกกันเถอะหลังจากเด็กสาวออกมาพูดและรถฟอร์รารีข้างๆก็ตะโกนออกมาทันที ใช่มาแล้วมาเถอะหน้าต่างของแลมโบกินีก็ลดกระจกลงพร้อมกับคนขับพูดออกมา ไม่ดีกว่าเชิญพวกนายเถอะหวังเสียนอใส่หัวในขณะที่เขาไม่มีอารมณ์ในการแข่งรถกับเด็กที่เกิดมาพร้อมกับคาบช้อนเงินช้อนทองใจปลาซิวรีบกลับไปหาแม่นายเลยไป พี่ขลาดจริงๆหญิงสาวที่พูดกับหวังเสียนอชูนิ้วกลางไปที่เขาอย่างเยาะเย้ย เสี่ยววานเธอกำลังจะทำอะไรเธอยังเด็กอยู่ใครบอกว่าเธอสามารถแข่งรถได้ เด็กสาวน่ารักที่นั่งข้างๆหญิงสาวจ้องมองเธอแบร่แบร่หญิงสาวยื่นลิ้นของเธอออกมาแล้วกวักมือเรียกหาหวังเสียนอ อย่าหน้าตัวเมียหน่อยเลยหน้ามาวัดกันให้สมกับเป็นลูกผู้ชายหน่อยตอนที่18เรียกฉันว่าท่านไปอู บอรือนอบอรือนอ เด็กสาวเร่งรถสปอร์ตของเธอและทำการดึงเบรกมือพร้อมกับหักลี้ยอวออย่างแรง การเคลื่อนไหวแบบนี้เป็นการดริฟท์ที่มีทักษะแบบมืออาชีพและมาหยุดรถไว้ข้างๆมอเตอร์ไซค์ฮาร์เลย์ของหวังเสียนอเธอเงยหน้าคือนอมองอย่างยียวนและมองไปที่มอเตอร์ไซค์ฮาร์เลย์คือนอไม้ยมกลงพร้อมเบะปากพูด มีคนบอกว่าคนที่ขี่ฮาร์เลย์นั้นห้าวหาญเปรียบดั่งอัศวินมาเถอะคุณลุงอัศวิน ขณะที่เด็กสาวพูดเธอก็เหยียบคันเร่งและเร่งเครื่องยนต์ หวังเสียนอมองเด็กสาวแต่เขาก็ไม่ได้พูดอะไร เขาบิดคันเร่งเครื่องยนต์ของเขาด้วยเช่นกัน ฮะมาเลยถ้าคุณแพ้คุณจะต้องเรียกฉันว่าท่านย่านะ เด็กสาวหัวเราะคิกคักและพูดด้วยเสียงที่ดังก่อนที่ขับรถไปจอดข้างๆรถสปอร์ตอีกสองคันเรียงตัวอย่างสวยงาม ริมฝีปากของหวังเสียนอโค้งคือนอเล็กน้อยขณะที่เขาขี่มอเตอร์ไซค์ของเขาไปด้านข้างรถทั้งสามคันและเรียงกันเป็นแถว บอรืนนอนอบอรืนนอนอบอรืนนน รถสปอร์ตทั้งสามคันเร่งเครื่องยนต์ 3 2 หอนั่งงอไป เด็กสาวตะโกนเสียงดังรถสปอร์ต3คันพุ่งออกไปเป็นเส้นตรงหวังเสียนอยิ้มเล็กน้อยประสิทธิภาพของรถจักรยานยนต์ฮาร์เลย์ของเขานั้นดีกว่ารถสปอร์ตเมื่อการแข่งขันเริ่มต้นคือนอข้อได้เปรียบของมอเตอร์ไซค์ก็แสดงออกมาทันทีทำให้เขานำรถสปอร์ตทั้ง3คันไปค่อนข้างไกลหวังเสียนอเพิ่มความเร็วรถของเขาคือนอเป็น180 กิโลเมตร ชั่วโมงบอรืนนอบอรืนนอบอรืนนอ อย่างไรก็ตามรถสปอร์ตทั้ง3คันนั้นมีราคาไม่ต่ำกว่า3ล้านหยวนและความสามารถก็ยังคงโดดเด่นมากยิ่งไปกว่านั้นพวกเขาทั้ง3คันยังเพิ่มความเร็วคือนอไปจนถึง230กิโลเมตร ชั่วโมงหรือสูงกว่าหวังเสียนอขมวดคิ้วเขาชำเลืองมองมาเซราติข้างเขาและเห็นเด็กสาวคนหอนั่งงอกำลังยกหัวนิ้วมือแล้วคอวำลงให้เขา ถ้าคุณต้องการเล่นฉันก็จะเล่น หวังเสียนอลดร่างหมอบลงเล็กน้อยเมื่อขี่มอเตอร์ไซค์นักขี่โดยทั่วไปมักจะลดร่างกายของเขาลงและห่อมอบตัวให้ต่ำลงบนรถจักรยานยนต์เมื่อกำลังเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงเพื่อลดแรงต้านของอากาศและจะได้ควบคุมได้ดียิ่งคือนอ เมื่อพี่หมอบก็ดั่งพยัคฆ์ร้ายรอตะครุบเหยื่อพวกน้องๆก็จะต้องแพ้ฮูฮูฮู หวังเสียนอยิ้มภายใต้หมวกกันน็อกของเขาขณะที่เขาบิดคันเร่งถึงจุดสูงสุดเข็มของมาตรวัดความเร็วเพิ่มขึ้นนออย่างรวดเร็ว200 210 220ในช่วงเวลาสั้นๆเพียง10วินาทีเขาได้เพิ่มความเร็วเป็น280กิโลเมตรต่อชั่วโมงบรูมมอบรูมมอ เสียงเครื่องยนต์คำรามสนั่นดังคือนอจากรถจักรยานยนต์ฮาเล่หวังเสียนอลดศีรษะของเขาและแซงรถสปอร์ตทั้ง3คันอย่างรวดเร็วและยังคงเร่งความเร็วด้วยความเร็วที่สูงคือนอ โอ้วอเจ้าบ้านี่เดี๋ยวแม่จะแซงคืนให้ดู ภายในมาเซราติเด็กสาวเหยียบคันเร่งด้วยความโกรธอย่างเต็มที่ขณะที่เธอเห็นร่างของหวังเสียนอหายไปอย่างรวดเร็วเสียวาน เด็กเหลือขอเธอบ้าไปแล้วเหรอลดความเร็วลงเดี๋ยวนี้หญิงสาวสวยที่นั่งอยู่ด้านข้างคนขับพูดพร้อมกับหน้าซีดพี่สาวหลิงหลิงอย่ากลัวไปเลยนะมาดูกันว่าฉันจะแซงเขาไม่เห็นไฟอุนอเลยล่ะเด็กสาวไม่สนใจเธอขณะที่จ้องมองมอเตอร์ไซค์คันที่นำหน้าเธออยู่ พยายามที่จะแซงฉันงั้นเหรอแม่หนูน้อยเมื่อเห็นว่าเขาเกือบจะถึงหัวถนนที่เป็นจุดเส้นชัยที่กำหนดกันไว้แล้วรอยยิ้มจางๆก็ปรากฏคือนอบนใบหน้าของเขา หืมมอ นี่แย่แล้วในขณะนั้นหวังเสียนอเห็นรถบรรทุกขนาดใหญ่ลี่ยอวอเข้ามาจากหัวถนนเพื่อกลับรถใบหน้าของเขาเปลี่ยนไปเล็กน้อยเขาเบรกรถทันทีขณะที่สายตาเขาจดจ้องอยู่กับรถบรรทุกขนาดใหญ่ในขณะที่เขาพร้อมจะกระโดดลงจากรถได้ตลอดเวลาชี่ยอยอ เวนเอ้ยยอยอจักรยานยนต์ยังไม่สามารถหยุดได้หวังเสียนอกรลั่นลมหายใจสั้นๆสายตาของเขาไวมากและประมวลผลอย่างรวดเร็วเขาเห็นช่องว่าง2 เมตรทางซ้ายมือฟูบอบอ ฟ้าวอวอวอ หวังเสียนอได้ผ่านช่องว่างแคบๆและหลีกเลี่ยงได้อย่างทันการเย็ดดอดอ โครมมมบวก2ขณะที่เขากำลังถอนหายใจด้วยความโล่งอกเขาก็ได้ยินเสียงชนซ้อนกัน3คอรัง การแสดงออกของหวังเสียนอเปลี่ยนไปทันทีเขาหยุดมอเตอร์ไซค์ของเขาและมองไปด้านหลังทันทีรถสปอร์ต3คันชนกับรถบรรทุกขนาดใหญ่ โอ้วอเวรกรรมขออย่าให้มีใครตายเลยหวังเสียนอขมวดคิ้วและวิ่งไปที่รถสปอร์ต3คันทันทีมีทั้งคนทั้งหมด6คนนั่งอยู่ในรถสปอร์ต3คันในหมู่พวกเขามาเซราติซุ่งงออยู่แถวนั้นมีการชนที่เลวร้ายที่สุดในทางกลับกันการชนกันของแลมโบกินีและเฟอร์รารี่นั้นไม่ร้ายแรงอย่างไรก็ตามผลกระทบจากอุบัติเหตุทำให้ทุกคนในรถทั้ง3คันหมดสติหวังเสียนอวิ่งไปที่มาเซราติทันทีที่ตำแหน่งงอทางด้านหน้ารถด้านหน้าของมาเซราติกลายเป็นเศษเหล็กทั้งหมดแล้วถุงลมนิรภัยของรถปิดออกแต่เด็กสาวทั้งสองคนในรถสลบอยู่และไม่มีการเคลื่อนไหวเลย มาเซเรติขับเร็วที่สุดรถบรรทุกคันใหญ่กลับรถกระทันหันและทำให้หยุดรถไม่ทันเมื่อเห็นว่าประตูรถได้รับความเสียหายจากการชนเขาเอื้อมมือออกไปและออกแรงดึงประตูให้ปิดอออก ครืดดอพอแล้ววะกำลังแขนของหวังเสียนอดึงประตูรถง้างออกและประตูรถกระเด็นออกจากตัวรถทันทีเขาเห็นหญิงสาวสวยที่นั่งอยู่ข้างคนขับและอุ้มพาเธอออกไปก่อนด้วยความระมัดระวัง ขาของเด็กผู้หญิงบิดงอผิดรูปหวังเสียนอมองเด็กสาวในที่นั่งคนขับขาของเธอถูกอัดกระแทกโดยแผ่นโลหะที่ด้านหน้าที่นั่งของรถเธอและทำให้ขาของเธออาจมีรอยร้าวหรือหักเขาอุ้มเธอออกจากรถอย่างระมัดระวัง นี่ฉันจะโทรหาตามรวจ.ก่อนนะหลังจากวางเด็กหญิงสองคนลงบนพื้นหวังเสียนอก็เรียกตามรวจ.และรถพยาบาลทันทีหลังจากนั้นเขาวิ่งไปที่รถสปอร์ตอีก2คันคนในรถสปอร์ตอีก2คันนั้นไม่ได้รับบาดเจ็บสาหัสดังนั้นเขาจึงไม่ได้พยายามที่จะย้ายพวกเขาออกมา โอ้ยยอฮือฮือฮือเจ็บจังปวดด้วยแงแงในขณะนั้นหวังเสียนอได้ยินเสียงร้องไห้คอร่ำครวญเขาเดินไปทันทีและเห็นหญิงสาวร้องไห้น้ำตาคลอ หวังเสียนอขมวดคิ้วเมื่อเห็นขาที่ผิดรูปของเด็กผู้หญิง ช่วยฉันด้วยฉันไม่อยากตายแงแงเด็กสาวมองหวังเสียนออย่างน่าสงสารเธอไม่เหมือนเด็กสาวซนๆเมื่อก่อนหน้าอีกต่อไปหวังเสียนอขมวดคิ้วพลางคิด มาดูกันว่าพลังงานมังกรสามารถนำมาใช้รักษาพวกเธอได้หรือไม่ ด้วยความคิดเขาวางมือบนขาของหญิงสาวควบคุมพลังงานมังกรของเขาในขาของหญิงสาวและรักษาอาการบาดเจ็บของเธอเมื่อพลังงานมังกรเข้าไปเขาก็รู้สึกถึงสภาพการภายในของขาของหญิงสาว กระดูกแตกร้าวเขาลังเลอยู่ครู่หอนั่งงอก่อนจะจับขาขวาของเด็กสาวไว้เด็กเหลือขอคนนี้มีรูปร่างค่อนข้างดีหวังเสียนอคิดอย่างช่วยไม่ได้และแอบชื่นชมในใจหลังจากที่เขาดูขาที่ยาวขาวเนียนของหญิงสาวและหน้าอกที่ใหญ่กำลังดีเธอใส่เสื้อรัดรูปทำให้เห็นเด่นชัดเขาคิดไปเรื่อยเปื่อยอยในขณะที่ปรับกระดูกขาของเธอให้เข้าที่เล็กน้อย มันมีประสิทธิภาพจริงๆภายใต้การรักษาของพลังงานมังกรอาการบาดเจ็บที่ขาของเธอน่าจะฟื้นหนอตัวได้อย่างรวดเร็วอย่างไรก็ตามฉันเพิ่งก้าวไปสู่ระดับ2และไม่มีพลังงานมังกรเหลืออยู่ในร่างกายของฉันดังนั้นฉันสามารถใช้วิธีนี้ในการรักษาเท่านั้นหวังเสียนอคิดกับตัวเอง มันเจ็บมันเจ็บอะแงแงแงเด็กสาวร้องไห้คอร่ำครวญเบาๆขณะที่น้ำตาไหลรินอย่างต่อเนื่อง เฮ้เด็กเหลือขอตัวเล็กถ้าไม่ใช่เพราะฉันขาของเธอจะต้องพิการแน่ๆเธอกล้าบอกให้ฉันเรียกเธอว่าท่านย่าเลยงั้นเหรอ หวังเสียนอมองเด็กสาวแล้วยกคิ้วขึ้นนอเขายิ้มอย่างเจ้าเล่ห์และพูดต่อว่าการบาดเจ็บของเธอรุนแรงมากและฉันสามารถช่วยเธอได้ตอนนี้ช่วยฉันด้วยนะคะ ได้โปรดช่วยฉันด้วยเด็กสาวตะโกนบร่ำเพ้อด้วยความเจ็บปวดอย่างไม่มีสติ ฉันสามารถช่วยเธอได้แต่เธอต้องเรียกฉันว่าท่านไปอูก่อนไม่เช่นนั้นฉันจะไม่ช่วยเธอหวังเสียนอพูดกับเด็กสาวขณะจ้องมองหน้าเธออย่างล้อเล่น ช่วยฉันด้วยเถิดนะแงแงแงเมื่อหญิงสาวได้ยินคำพูดของเขาเธอก็ร้องไห้ออกมาทันทีและร้องเสียงดัง เรียกฉันว่าท่านไปอูหวังเสียนอชี้ไปที่ขาของเธอเพื่อบอกเป็นในๆว่าเธออาจต้องพิการถ้าเขาไม่ช่วยและเด็กผู้หญิงก็ตัวสั่นท่านบรรพบุรุษค่ะแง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 ท่านบรรพบุรุษช่วยฉันด้วยนะคะแงแงแง ตอนที่19แพทย์อัจฉริยะ ฉันไม่คิดเลยว่าพลังออร่ามังกรจะมีผลเช่นนี้ด้วยแต่ถ้าฉันมีพลังออร่ามังกรเพียงพอฉันสามารถส่งมันเข้าไปรักษาอาการบาดเจ็บที่ขาของเธอได้และมันคงสามารถทำให้ฟื้นตัวและหายได้ในทันทีหมายเหตุต่อไปเรียกออร่ามังกรไม่เหมือนพลังลมปราณใช้แล้วสามารถฟื้นคืนมาได้ถ้าได้พักไม่เหมือนพลังงานมังกรที่เป็นระบบคะแนนใช้แล้วหมดต้องหามาเติมและเพราะหวังเสียนอไม่มีพลังงานมังกรเหลือเลยใช้อัพเวล2หมดตอนนี้สภาพคือระดับ2เศษ1ส่วน10,000 หวังเสียนอคิดกับตัวเองขณะที่เขามองหญิงสาวที่อยู่ในอาการหมดสติ หลังจากที่เขาช่วยรักษาเบี้ยงอต้นและบรรเทาความเจ็บปวดให้กับเธอ ต่อจากนั้นเขาก็เดินมาที่หญิงสาวสวยและตรวจสอบสภาพของเธอ ด้วยพลังงานมังกรบริเวณทรวงอกด้านในของเธอมีอาการเลือดออก ตกในและจับตัวเป็นลิ่มเนื่องจากการถูกกระแทกอย่างรุนแรงหวังเสียนอมองดูอาการบาดเจ็บของเธอและดำเนินการรักษาด้วยออร่ามังกรของเขาไม่นานหลังจากนั้นเขาก็ไปตรวจสอบคนที่เหลืออีก4คนในรถสปอร์ตอีก2คัน นอกจากเด็กหนุ่มที่กระดูกซี่โครงหักซ่งงอหวังเสียนอได้ช่วยเหลือและจัดกระดูกให้เข้าที่แล้วเด็กหนุ่มที่เหลือก็มีเพียงการบาดเจ็บเล็กน้อยเท่านั้นเด็กสาว2คนและเด็กหนุ่มที่มีกระดูกซี่โครงหักพวกเขาเป็นกรณีที่ร้ายแรงที่สุด ทันใดนั้นตำรวจจราจรและรถพยาบาลก็มาถึงหวังเสียนอก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอก รถสปอร์ตหรู3คันประสบอุบัติเหตุ เจ้าหน้าที่ตำรวจที่รีบมาถึงเร่งฝีเท้าคือนอเมื่อพวกเขาเห็นเหตุการณ์คุณเป็นคนที่เรียกตำรวจเหรอ เจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรวัยกลางคนถามทันทีเมื่อเขาเห็นหวังเสียนอ หวังเสียนอพยักหน้าใช่มันเป็นผมเองและผมตรวจสอบอาการคนเหล่านี้แล้วไม่ควรเป็นอันตรายถึงขั้นเสียชีวิต หัวหน้ามาดูที่รถสปอร์ตเหล่านี้สิแผ่นป้ายทะเบียนรถของมาเซราติดูเหมือนว่ารถคันนี้จะเป็นหลานสาวของผู้อาวุโสเซี่ยชายหนุ่มผู้ตามหลังนายตำรวจวัยกลางคนพูดเบาๆกับเขาฮะ เจ้าหน้าที่ตำรวจวัยกลางคนดูทะเบียนรอเรือถอถุง2333และขมวดคิ้วทันทีใช่แล้วมันเป็นหลานสาวของอาวุโสเซี่ยและวัยรุ่นที่เหลือจะต้องไม่ใช่เด็กธรรมดาแน่นอนเลยลองดูพวกเขาสิเจ้าหน้าที่วัยกลางคนวิ่งไปตรงที่หวังเสียนอยืนอยู่แล้วมองดูเด็กสาวทั้งสองคน เธอเป็นหลานสาวของอาวุโสเซี่ยจริงๆเหงื่อเย็นๆไหลบนหน้าผากของเขา ได้โปรดอย่าให้เธอเป็นอะไรเลยถ้าเกิดอะไรคือนอกับเธอคง เขาเห็นรถพยาบาลปีดอเสียงไซเรนดังอยู่ใกล้กับเขาเขาตะโกนเรียกออกไปทันทีหมอ หมอมาที่นี่เร็วๆเร็วเข้า เจ้าหน้าที่จากรถพยาบาล 2-3 คนนำเปลหามออกมาแล้ววิ่งตรงมาที่พวกเขาทันที ให้ฉันตรวจดูเธอก่อนหมอพูดกับพยาบาล2คนที่กำลังเดินอยู่ข้างๆเธอก้มหัวลงและเริ่มตรวจสอบการบาดเจ็บของหญิงสาวขาของเธอได้รับบาดเจ็บมีกระดูกแตกร้าวผมปฐมพยาบาลเบี้ยงอต้นจัดกระดูกเข้าที่ให้แล้วเพียงแต่ต้องรักษาตามอาการต่อไปและเธอแค่ต้องการเวลาพักฟื้นเต็มที่ก็จะหายเป็นปกติส่วนสาวสวยข้างๆเธอมีเลือดลิ่มตกในบริเวณหน้าอกของเธอผมเช็คอาการให้แล้วถ้าได้รับการดูแลอย่างดีก็ไม่มีปัญหาร้ายแรงใดๆนอกจากนี้เด็กหนุ่มคนขับรถเฟอร์รารี่เขาซี่โครงหักสู้งอผมดูแลเบี้ยงอต้นไปพอสมควรแล้วกระดูกที่หักไม่ได้แทงโดนอวัยวะภายในใดๆเพียงแต่ต้องเพิ่มความระมัดระวังเมื่อพวกคุณย้ายเขา แพทย์ที่ทำการตรวจสอบนั้นตกตะลึง เธอเงยหน้าของเธอคือนอมองดูหวังเสียนอด้วยความประหลาดใจหวังเสียนอก็มองกลับไปที่คุณหมอสาวแต่ไม่ได้พูดอะไรต่อเพียงแต่รู้สึกแปลกใจเล็กน้อยผู้หญิงคนนี้สวยมากๆคุณหมอสาวคนนี้เธออายุประมาณ20ปลายปลายเสื้อกราวสีขาวของเธอแม้จะตัวใหญ่และคลุมร่างกายเธอเอาไว้แต่ก็ไม่สามารถซ่อนร่างกายอันสวยงามที่มีสัดส่วนดั่งนางแบบสุดเซ็กซี่ของเธอไว้ได้ใบหน้าของเธอหมดจดและประณีตดั่งเหมือนเทพธิดาเส้นผมของเธอดำเงางามยาวสลวยถูกผูกไว้ด้วยทรงหางม้าแบบเรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยเสน่ห์และเย้ายวน หมอเอ๋อมอมือไปแตะที่ขาของเด็กสาวเพื่อตรวจอาการเธอมีสีหน้าค่อนข้างประหลาดใจ พาเธอไปขืนอรถพยาบาลและระวังอย่าให้ขากระทบกระเทือนโดยเด็ดขาด ทราบแล้วคุณหมอซันเจ้าหน้าและพยาบาลทั้งสองพยักหน้าทันทีคุณเป็นนักเรียนแพทย์หรือเรียนการปฐมพยาบาลมาใช่หรือเปล่า หมอซันลุกขืนอและถามอย่างสงสัย เอ๊ะไม่ใช่หรอกครับผมแค่มีความรู้นิดๆหน่อยๆหวังเสียนอหัวเราะเบาๆจริงๆเขาไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับการรักษาทั้งหมดที่เขาทำคือรักษาผู้ป่วยวยอด้วยพลังออร่ามังกร หมอซันก็ไม่ได้ถามอะไรมากอีกต่อไปและเธอเริ่มตรวจสอบอาการบาดเจ็บของผู้ประสบเหตุที่เหลือ เธอยกเสื้อที่บริเวณหน้าอกของหญิงสาวสวยและตรวจสอบอาการบาดเจ็บของหญิงสาวเธอตกใจอีกคอรังและพูดเธอบาดเจ็บบริเวณหน้าอกหลีกเลี่ยงการสัมผัส จากนั้นเธอก็มาที่รถสปอร์ตคันอื่นและเริ่มตรวจสอบมันเป็นกระดูกซี่โครงหักจริงๆชายหนุ่มคนนั้นยอดเยี่ยมจริงๆหมอซันตรวจทุกคนและตกตะลึงกับผลลัพธ์ที่ได้ด้วยสถานการณ์เช่นนี้เธอคงใช้เวลานานในการตรวจสอบการบาดเจ็บหากไม่ได้ชายหนุ่มที่รายงานอาการคนไข้ให้เธอฟัง โอเคตอนนี้ผมต้องไปแล้วหวังเสียนอพูดกับเจ้าหน้าที่ตำรวจและหมอ เมื่อเห็นว่าจำนวนผู้บาดเจ็บทั้งหมดถูกย้ายไปที่รถพยาบาลแล้วหวังเสียนอดูเวลาและตอนนี้เกือบหอนั่งงอทุ่มแล้ว น้องชายขอหมายเลขโทรศัพท์ของคุณไว้หน่อยเพื่อให้เราสามารถติดต่อกับคุณได้เมื่อมีเรื่องจำเป็นต้องสอบถามเจ้าหน้าที่ตามรวจวัยกลางคนกล่าว ได้สิครับหวังเสียนอพยักหน้าแอละทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้หมอสันหันมามองที่เขาครู่หอนั่งงอก่อนที่เธอจะขืนอรถพยาบาลการแข่งรถนี่เกือบจะทำให้มีคนตายหวังเสียนอส่ายหัวแล้วเดินไปที่ด้านข้างเขาขี่มอเตอร์ไซค์ฮาร์เลย์และมุ่งหน้ากลับไปมหาลัยหัวหน้า ชายหนุ่มคนนั้นขี่มอเตอร์ไซค์ฮาร์เลย์เชียวนะพื้นฐานครอบครัวของเขาต้องค่อนข้างดีเจ้าหน้าที่ตำรวจหนุ่มจ้องมองที่ด้านหลังของหวังเสียนอเมื่อเขาจากไป เรายังไม่ต้องสนใจอะไรที่เหลือตอนนี้เราต้องตรวจสอบกับโรงพยาบาลเราหวังว่าหลานสาวของผู้อาวุโสเซี่ยและเด็กวัยรุ่นที่เหลืออาการพวกเขาจะดีขึ้นนอเจ้าหน้าที่วัยกลางคนกล่าวรถบรรทุกคันใหญ่จอดอยู่บนถนนในลักษณะที่ไม่ถูกต้องและรถสปอร์ต3คันนั้นน่าขับเร็วเกินไปดังนั้นจึงเกิดอุบัติเหตุทางรถยนต์เจ้าของรถบรรทุกคันนั้นตอนนี้ก็ยังอยู่ในอาการตกใจให้การไม่รู้เรื่อง ในเวลานี้หมอซันกำลังตรวจขาทั้งสองของหญิงสาวด้วยอุปกรณ์ชิ้นหอในงอในรถพยาบาลการแสดงออกของเธอค่อนข้างน่าตกใจ ไม่น่าเป็นไปได้สิ่งนี้เป็นไปได้อย่างไรขาของเธอทั้งสองแตกหักอย่างเห็นได้ชัดแต่พวกมันได้รับการปฐมพยาบาลและจัดกระดูกให้เข้าที่ได้อย่างไรความสามารถในการรักษาน่าถืองอจริงๆชายหนุ่มคนนั้นอาจเป็นแพทย์อัจฉริยะอย่างงั้นเหรอ จุด ถึงตอนนี้หวังเสียนอก็กลับมาถึงทางเข้ามหาลัยของเขาแล้ว เขาหันไปมองกุ้งมังกรและปูขนในกระเป๋อาข้างรถก่อนที่เขาจะเข้าไปที่ร้านสะดวกซื้อหลังจากซื้อซอสและเครื่องเทศมาเขาก็กลับมาที่หอพักทันที ฉันจะเอาไข่มุกไปเก็บไว้ก่อนแล้วก็ไปทำอาหารข้างนอก หวังเสียนอยิ้ม บาร์บีคิวกลางแจ้งเป็นหอในงอในไฮไลท์ของมหาวิทยาลัยเจียงฉีงอที่เนินเขาทางตะวันออกของมหาวิทยาลัยเป็นสถานที่ที่เหมาะสำหรับบาร์บีคิวกลางแจ้ง หลุมเตาสำหรับก่อไฟนั้นมีอยู่ทั่วไปในบริเวณนี้เพียงแค่นำฟืนอและอุปกรณ์อีกนิดหน่อยติดไปด้วยเท่านั้น คนตะกละอย่างหวังตงไห่เพื่อนของเขามีเครื่องมือที่จำเป็นสำหรับการทำอาหารกลางแจ้งอยู่เพียบพร้อม หวังเสียนอเอาหม้อใส่นำมาเขาหิ้วส่วนผสมและเครื่องปรุงทั้งหมดพร้อมมุ่งหน้าไปยังเนินเขาทางตะวันออก เนินเขาตะวันออกเป็นเนินเขาที่ตั้งอยู่ด้านข้างของศาลาริมทะเลสาบ การก่อไฟนั้นปลอดภัยมากเพราะไม่มีต้นไม้หรือหญ้าแห้งบริเวณนี้ ท้องฟ้าค่อยๆมืดลงหวังเสียนอเดินมาถึงบริเวณลานสำหรับทำบาร์บีคิว ปีบอบอ ปีบอบอ ทันใดนั้นโทรศัพท์ของเขาก็ดังขึ้นนอ เขาดูและพบว่าเป็นกวนชูชิง ฉันยังไม่ได้ขอบคุณสำหรับสิ่งที่เกิดขึ้นนอเมื่อไม่กี่วันก่อนเลย ฉันอยากเชิญคุณไปทานอาหารเย็นเพื่อเลี้ยงขอบคุณสำหรับการช่วยเหลือ หวังเสียนอมองดูข้อความในวีแชทที่กวนชูชิงส่งมาเขาลังเลเล็กน้อยและเขาก็ตอบกลับอย่างรวดเร็ว ไม่เป็นไรขอบคุณนะ ฮะกวนชูชิงตกใจเล็กน้อยจากคำตอบของหวังเสียนอตั้งแต่ที่เธอเริ่มเรียนมัธยมมาจนถึงตอนนี้เขาเป็นผู้ชายคนแรกที่ไม่อยากทานอาหารคำกับเธอ ในตอนแรกเธอคิดว่าเขาคงหอมือนอกับคนอื่นๆเธอคิดว่าหวังเสียนอจะส่งข้อความแชทชวนเธอคุยหลังจากเพิ่มเธอในวีแชทแล้วแต่เขาไม่ได้ทำและตอนนี้เธอถูกปฏิเสธอีกครั้งหลังจากชวนเขาไปรับประทานอาหารคำด้วยกันเธออดสงสัยไม่ได้เลยว่าตัวเธอไม่มีเสน่ห์และความน่าสนใจสำหรับเขาเลยหรือยังไง